สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่องช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ที่จะมีค่าครูสามารถสแกนได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ขออภัยนะครับถ้าเปิดเสียงเบาเนาะพอดีไม่ค่อยสบายนิดหนึ่งเพราะว่าอากาศหนาวนะครับตอนนี้ก็ร้อนๆลุ่มอะไรตัวลุ่มๆนะครับประมาณนี้ โอเคแต่หมายถึงว่าไม่ได้เป็นไข้นะแต่หมายถึงว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนจะเป็นไข้อะประมาณนี้อืมนะครับก็เลยอาจจะเสียงเบานิดนึงนะขออภัย คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนาไม่ใช่พยากรณ์สิอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนากำเนิดด้านของเกณฑ์ลัคนาในดวงชะตานะครับ ตามจริงราศีก็มีนะแต่มันเป็นเกณฑ์อาทิตย์ไม่ใช่เกณฑ์ลัคนานะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมถึงเป็นเกณฑ์อาทิตย์นะครับ โอเคแล้วมาดูตำแหน่งมิถุนอยู่ตรงนี้นะครับขยายออกมาเป็น คนสองคนปฏิสัมพันธ์กันนะครับ หมายถึงการ connection การพูดคุยการสื่อสารเนาะจุดกำเนิดอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับถ้าใครเกิดลัคนามิถุนเนี่ย คนนั้นจะมีองศาอยู่ในราศีมิถุนหมายความว่า หนึ่งราศีมีสามสิบองศาพอสิบสองราศีรวมกันจะเป็นสามร้อยหกสิบองศาโอเคไหมนะครับดังนั้นอย่าไม่ต้องงงนะว่าทำไมราศีหนึ่งมีสามสิบองศาเพราะเขาแบ่งเป็นสิบสองราศีได้สามสิบองศานะทีนี้ถ้าเป็นจุดกำเนิดของเราจะมีจุดจุดหนึ่งเท่านั้นก็คือลัคนาคือองศาเดียวในราศีนะครับแต่ถ้าเกิดราศีอ่ะดาวอาทิตย์อยู่ที่นี่ก็ดูองศาได้แต่หมายความว่ามันเป็นคนที่เกิดร่วมเดือนเดียวกับเราเนี่ย โหทั้งโลกอ่ะคุณคิดดูมันเยอะมากนะครับบางคนเนี่ยไม่มีเวลาเกิดจึงต้องใช้ราศีเกิดถูกไหมครับเพราะว่ามันทำเป็นยังไงไม่ได้อ่ะแต่อยากรู้ดวงชะตาเราอ่ะถูกไหมอยากแก้อยากอะไรประมาณนี้ ก็คืออย่างนั้นแต่ถ้าใครเกิดลัคนาบางคนนะเกิดลัคนารู้นะแต่บอกว่าราศีแม่นกว่าก็จะดูราศีแต่คุณดูคลิปนี้แล้วคุณลองอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ลองมาดูลองมาฟังกันนะครับว่า ราศีจะไม่ได้รับการคุ้มครองของเกณฑ์ลัคนาแต่ลัคนาจะได้รับการคุ้มครองเนาะอย่างเช่นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วมาดูจุดกำเนิดอยู่ที่ตรงนี้คือดาวอาทิตย์เอาราศีคือลัคนากับราศีจะพูดไปพร้อมกันเลยแต่ผมจะบอกก่อนว่าอันนี้ราศีนะอันนี้ลัคนานะอย่างนี้นะครับราศีนะครับก็คือดาวอาทิตย์อยู่ที่นี่ เรามาทำความความเข้าใจก่อนว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยถูกกับดาวศุภเคราะห์แต่ผิดใจกับดาวบาปเคราะห์นะครับดังนั้นไม่ถูกกับดาวบาปเคราะห์ดาวอาทิตย์เนี่ยจะถูกกับดาวจันทร์แต่ยกเว้นดาวจันทร์เนี่ยนะครับถ้าอยู่ ในราศีอาทิตย์กุมกับจันทร์จันทร์ดับไม่ดีแต่ถ้าเป็นจันทร์อยู่ในราศีธนูอันนี้จันทร์ดีหมายความว่า จันทร์เพ็ญนะครับอ่าจันทร์เพ็ญก็คือดีไงเนื้อตัวจะขาวผ่อง เป็นคนผิวสวยเป็นคนหน้าตา คือเขาเรียกว่า หน้าตาดีแต่ไม่ได้หมายถึงว่าหล่อกับไม่หล่อกับสวยนะครับยังไม่ถึงขนาดนั้นคือบางคนอาจจะสวยจะหล่อมันแล้วแต่มีองค์ประกอบแต่ว่าถ้าดาวจันทร์เนี่ยผิวจะขาวเลยทำให้เป็นคนที่ค่อนข้างดูจริตจักร้านดีนะครับประมาณนี้อ่าก็หมายถึงมีเสน่ห์บุคลิกดีแล้วกันนะครับเป็นคนบุคลิกดีดูหน้าตาก็ ก็กลางๆจะดีไม่ดีค่อยว่ากันอีกเรื่องนะครับทีนี้ ดาวจันทร์อยู่นี่ดีเสียอยู่จันทร์นี้ดีนะต่อไปดาวพุธนะครับไล่ไปเลยนะดาวคือข้ามอังคารไปก่อนนะครับแล้วก็เป็นพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะอันนี้ดีไม่จำเป็นต้องอธิบายเพราะมันดีอยู่แล้วแต่ทีนี้เราจะมาอธิบายที่มันเสียว่าถ้ามันเสียแล้วเราจะแก้ยังไงนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูดาวดวงแรกคืออังคารที่ที่เว้นไปนะครับก็คืออังคารอยู่ที่นี่อาทิตย์กลุ่มอังคารไอ้เป็นคนซุ่มซ่ามนะครับ คือผมยังเป็นคนที่ซุ่มซ่ามเหมือนกันแต่ผมไม่มีอาทิตย์กับดาวอังคารกลุ่มกันแต่อาทิตย์อยู่ใกล้ๆแล้วผมเกิดราศีพฤษภเนาะอาทิตย์ใกล้ๆจะมามิถุนแล้วแต่อังคารอยู่ในมิถุนกลางๆค่อนๆไปในทางกรกฎนิดนึงนะหมายความว่าเราต้องไปถอดดูเลยเพราะว่าเอาทำไมอ่ะทำไมมันดาวอาทิตย์กับอังคารไม่กลุ่มกันทำไมเป็นคนซุ่มซ่ามได้ ไปดูในราศีจริงๆดูองศาอ่ะองศามันบอกว่ามันอยู่ในราศีเดียวกันมันหมายถึงว่าอาทิตย์กับ อังคารเนี่ยอยู่ห่างกันไม่เกินสามสิบองศาถ้าเผื่อน้อยกว่าสามสิบองศานี่คือกลุ่มกันนะครับถือว่ากลุ่มกันแล้วนะอ่ะแต่มันอยู่เขตราศีกันเฉยแต่ถ้าเป็นเกินสามสิบองศาอันนี้คือรอดนะครับก็คืออาทิตย์อังคารไม่กลุ่มกันนะแต่ผมเนี่ยเสมอหนึ่งกลุ่มกันเหมือนกันแต่อยู่คนละราศีจึงค่อนข้าง drop ลงนิดนึงอ่านะครับ แล้วก็มีดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรกลุ่มด้วยในราศีมิถุนก็เลยทำให้มันรอบคอบกว่าถูกไหมครับอ่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เกิดนะอย่างล่าสุดเนี่ยก็ก็ทรงตัวไม่ดีปกติเป็นคนทรงตัวดีจะล้มเนี่ยจะจะแบบไม่เจ็บอะเพื่อง่ายๆจะไม่เจ็บมากแต่อันเนี้ยเจ็บหนักเพราะว่าน้องหมามันแอบขโมยหนีคือจะรถเข้ามาใช่ไหมครับจะต้องอ่า ประตูมันเปิดอัตโนมัติเนี่ยนะครับแล้วรถถอยเข้ามา แล้วไอ้น้องหมามันมันเห็นจังหวะนี้มันก็วิ่งออกไปเลย ผมก็รีบจะคว้าตัวมันแต่จับไม่ได้ก็คือล้มเลยครับอ่ากลายเป็นว่ามันก็คือเนี่ยเป็นสะเก็ดละนะครับเกือบหายละก็ประมาณว่าเนี่ยแหละคือมันคือเราเป็นคืออย่ามั่นใจนะว่าดวงมันดีว่าเออเราเป็นคนทรงตัวดีนะมีความคิดความอ่านดีนะหรือเป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์ดีนะแต่บางทีมันก็ไม่ใช่ <laughs> คือหมายความว่าเราต้องเข้าใจว่าบางทีอ่ะถ้ามันรีบร้อนเกินไปหรือประชันชิดเกินไปบางทีมันก็ทำไม่ได้หรอกเข้าใจไหมครับมันก็คือต้องเจ็บตัวต้องนู่นนี่นั่นไปนะครับคิดผิดทำผิดได้ประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยนักพยากรณ์ก็เหมือนคล้ายๆคนปกตินี่แหละเพราะว่าบางทีอ่ะพยากรณ์จนมั่วไปหมดแล้วเราจะมาคิดถึงตัวเองบางทีมันก็ งงอ่ะเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมอ่าแล้วผมยังเรียนรู้ตลอดมันก็เลยปนกันไปหมดดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูแต่ถ้ามีปัญหาแล้วผมจะกลับมาดูว่าทำไมเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ามันดีอยู่แล้วก็จะไปดูทำไมอย่างเงี้ยครับอ่าดูหมายถึงว่าดูพื้นดวงเราไปแล้วนะครับแต่ดาวจรไม่ค่อยดูนะครับประมาณนี้อย่างเช่นตอนนี้ทำไม งานไม่ค่อยดีเลยเงินไม่ค่อยดีอ่าก็จะไปดูอ๋อ ดาว การงานมันถอยนะอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้ งานไม่ค่อยดีนะครับประมาณนี้อืม ทีนี้ขออภัยนะที่มันเกินไปนานแต่ว่าให้เราเข้าใจตามนี้นะทีนี้ดาวอาทิตย์ ถ้าเล็งมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแรงนะเดี๋ยวจะอธิบาย อาทิตย์กุมกับเสาร์บ้างอาทิตย์กุมกับเสาร์เนี่ยเป็นคนกดดันเป็นคนเครียดนะครับเครียดกดดันตัวเองนะครับ หรือมีกระแสสัมพันธ์จากปัตตนิอยากกดดันเราได้ด้วยเพราะว่า มีดาวไม่มีดาวก็ช่างนะครับปัตตนิจะวิ่งเข้ามาหาเราดังนั้นอยากจะกดดันเรื่องเพศตรงข้ามก็ได้บางคนอยากกลัวอย่างเช่นผู้หญิงกลัวผู้ชายละอังเจ้าชู้อะไรประมาณเนี้ยกลัวว่าแบบเขาจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเราหรือเปล่าจะนู่นจะนี่หรือเปล่าได้คู่ใจคู่ดีหรือเปล่านี่ระแวงนะครับเป็นคนขี้ระแวงนะถ้าราศีนี้จะระแวงกว่าแล้วก็ได้พิทุบาทด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งดาวราหูก็เช่นเดียวกันอาทิตย์กับราหูเนี่ยมันร้ายแปลว่าสุริยคราส นะครับแปลว่าคุณจะลุ่มหลงในตัวตนเกินไปคือพูดง่ายว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองเก่ง ก็จะทำลายไป ก็จะคิดว่าตัวเองเก่งก็จะทำไปแปลว่าลุ่มหลงเกินไปหมายว่าหลงตัวเองอ่ะเข้าใจปะก็จะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาได้ด้วยความลุ่มหลงในตัวตนนะครับประเมินคู่ศัตรูน้อยไปนะครับประมาณเนี้ยอืม ทีนี้คือให้คุณทำตัวเหมือนช้างอ่ะแม้กระทั่งเห็นตั๊กแตนก็คิดว่ามันตัวใหญ่อ่ะเข้าใจไหมครับอ่าช้างตัวใหญ่กว่าเบิ่มแต่ว่ากลัวตั๊กแตนอย่างเงี้ยครับกลัวมดอย่างเงี้ยอ่าดังนั้นต้องเข้าใจว่าเราก็ต้องมองคนอื่นให้เล็กลงแบบนั้นบ้างไม่ใช่ว่าจะมองว่าตัวเองดีอย่างเดียวกล้าอย่างเดียวมั่นอย่างเดียวนะครับไม่ได้เพราะไม่งั้นคุณเกิดปัญหาแน่นอนนะครับประมาณนี้ทีนี้ อ่าดาวมฤตยูนะครับถ้ากลุ่มตัวตนก็เป็นคนที่ เผลอเพี้ยนนะครับประมาณนี้นะอ่าถ้าเจอกับดาวอาทิตย์ก็แปลว่าปิดทองหลังพระดาวอาทิตย์ไม่เด่นนะครับถ้าเผื่อดาวมฤตยูกลุ่มนะเลยทำให้เป็นคนที่ต้องปิดทองหลังพระทำอะไรอย่าออกหน้าออกตาไม่ได้แปลว่าจะต้องไปปิดทองหลังพระจริงๆนะมันเป็นคู่ปิดทองหลังพระแปลว่าทำอะไรอย่าโดดเด่นนะครับประมาณนี้โอเคทีนี้เรามาดูปัตตนิบ้างนะครับอันนี้ทั้งราศีและลัคนาได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอธิบายให้ฟังคือดาวอาทิตย์ถ้าไม่มีดาวอาทิตย์ก็คือแล้วไปนะครับทีนี้ลัคนานะต่อไปราศีและลัคนาอยู่ที่นี่บ้าง ถ้าเป็นดาวอังคารเล็งไปที่อาทิตย์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือราศีเกิดก็คือร่วมด้วยกับคือไม่ผมจะต้องพูดสองรอบมันไม่ไหวเข้าใจไหมครับก็เลยเอาปนกันไปถ้าไม่มีดาวอาทิตย์ก็แล้วไปนะนะครับ แต่ว่าถ้ามีดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้ลัคนานะก็เหมือนราศีเลยนะครับทีนี้ดาวอังคารอยู่ที่วิ่งพุ่งไปชนกับเจอดาวอาทิตย์เนี่ย หมายถึงผ่าตัดอุบัติเหตุ แตกแยกแตกหักนะครับแตกหักกับคู่อย่าล้างง่าย ไม่ได้แปลว่าอย่าล้างทุกครั้งนะแต่อย่าล้าง ง่ายง่ายกว่าปกติถ้ามีดาวอังคารอยู่ที่นี่อาทิตย์อยู่ที่นี่นะครับแต่ลัคนาเนี่ยใครมีดาว อาทิตย์อยู่ที่นี่อังคารอยู่ที่นี่ก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าอาทิตย์อังคารเล็งกันแล้วกันอ่าแปลว่าแตกหักอุบัติเหตุนะครับ ผ่าผ่าตัดอุบัติเหตุแตกแยกแตกหักเนาะประมาณนี้อืม หุ้นส่วนแตกนะครับใครมีแบบนี้ หุ้นไม่ได้นะครับ ขนาดผมไม่มีอาทิตย์เล็งกับดาวอังคารเนี่ยผมยังหุ้นไม่ได้เลยอ่านะครับมันดูองค์ประกอบเยอะแต่เอาเป็นว่าถ้าอยู่แบบเนี้ยไม่ไม่ได้แน่นอนนะครับไม่ผิดหรอกทีนี้เรามาดูดาวเสาร์ดาวเสาร์อยู่ที่นี่อ่ะ อังคารอ่ะอังคารไม่เกี่ยวแล้วนะต่อไปดาวเสาร์ดาวราหูและดาวมฤตยู อยู่ในราศีปัตตนิเล็งราศีและลัคนากำเนิดแปลว่าคนคนนั้นพินทุบาทดวงแตกแปลว่าอะไรครับแปลว่า ผิดหวังเรื่องความรัก กว่าจะสมหวังยากแต่ถ้าคุณจะสมหวังคุณต้องดูอย่างนี้ ถ้าเป็นดาว ดาวอังคารนี่คือแตกหักแน่นอนนะครับไม่มียกเว้น แล้วก็ รู้คือยกเว้นว่าเราจะรู้ทันก่อนก่อนนะครับคือใจเย็นให้ลงอ่ะเอาเย็นเป็นน้ำอ่ะประมาณเนี้ยถ้าคุณทำได้ก็คือรอด แต่ถ้าทำไม่ได้ก็คือใส่กันเต็มที่อังคารหุนหันคุณจะได้คู่ที่หุนหันพลันแล่นตัวคุณเองเนี่ยก็ใจร้อนนะครับนั่นนะมีอีโก้สูงนะครับเพราะอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยเป็นเป็นตำแหน่งราชาโชคเนาะดังนั้นเนี่ยเป็นคนที่อาทิตย์เด่นดังนั้นราศีมิถุนเนี่ยถ้ามีอาทิตย์อยู่ที่เนี่ยมันก็คือลุ่มหลงในตัวตนนะครับก็อาศัยกันเต็มที่ประมาณนี้ถ้ามีดาวเสาร์พินทุบาทดวงแตกคือคุณต้องแก้ด้วยวิธีการที่มีคู่ที่มากกว่าสิบปีอัพ โอ้โหคือผู้หญิงมันไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าได้ความมั่นคงด้วยก็ไม่เป็นไรหรือมีประสบการณ์เนี่ยคือเป็นผู้นำดีแต่ถ้าเป็น ผู้ชายอะได้ผู้หญิงมากกว่าอายุมากกว่าสิบปีอะโอ้โหรับรองว่าไม่เอาแน่นอนตัวผมเองก็ไม่เอานะครับแต่มันแก้พินทุบาทไม่ได้ไงอ่าก็แปลว่าไม่มีคู่ดีกว่าถ้าใครจะไม่แก้ก็คือไม่ต้องมีคู่เลยนะครับอย่าง อ่าอย่างอย่างผมไม่มีนะอ่าก็รอดไปนะครับ แต่หมายถึงว่าถ้าเผื่ออายุมากกว่าสิบปีผมก็ไม่เอานะครับถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับโอเค ต่อไปดาวราหูบ้างราหูเล็งอาทิตย์เนี่ยโอ้เพศภัยมันเยอะนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าโดนหักหลังถูกทรยศถูก คือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอ่ะพูดง่ายเพราะตำแหน่งนี้คือ buddy โอเคไหมเขารู้เรื่องเราทั้งหมด เขาก็จะทำร้ายเราได้เหมือนกันนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยใครมีดาวราหูอยู่ที่นี่ก็คือร้ายนะดาวราหูเล็งรักก็คือวิธีการคือแตกหักเรื่องคู่ง่ายแต่วิธีการก็คือเลือกคนไม่ คนต่างชาติแต่เลือกไม่ดีที่สุดแต่บางคนไม่ชอบไงก็คนต่างชาติแล้วกันแต่มันอาจจะไม่รอดก็ได้นะเพราะผมเคยเคยปรึกษาส่วนตัวเนี่ยบอกให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็ทำแล้วแต่คือเขาได้พิณฑุบาตแบบนี้แหละ แต่เขาก็อยู่ด้วยกันนะยังอยู่ด้วยกันแต่มองหน้ากันไม่ค่อยจะติดเนี่ยอืมก็คือมีปัญหากันอยู่นะเขาบอกงี้อืมก็ก็คือยังอยู่อะประมาณนี้ครับก็แล้วแต่เลือกเอานะครับประมาณนี้ มันแก้ยากนะบอกเลยจำไว้นะครับวิธี การแก้ความรักแก้ยากที่สุดแก้การงานแก้การเงินมันยังง่ายเพราะมันอยู่ที่ตัวเราแต่ความรักมันอยู่อีกดวงดวงหนึ่งคนคนหนึ่ง ร้อยพ่อพันแม่แม่เราพ่อเราสอนมาแบบนี้พ่อเขา แม่เขาสอนมาแบบหนึ่ง มันจะเข้ากันได้ยังไงถูกปะขนาดพี่น้องกับตัวเรายังไม่เหมือนกันเลยแล้วนับภาษาอะไรกับคู่ถูกไหมครับอ่าครอบครัวเดียวกันยังไม่เหมือนกันแล้วเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าแก้วิธีความรักเนี่ยแก้ยากที่สุดนักพยากรณ์เนี่ยปวดหัวนะครับเรื่องการแก้ความรักเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าแก้ความรักแต่หมายถึงว่าแก้ให้มันดีขึ้นนะครับประมาณนี้แก้ตัวเองนี่แหละจำไว้ว่าแก้ที่ตัวเองนะครับเราไปแก้เขาไม่ได้เราจะบอกว่าเขาแบบนู้นแบบนี้ให้ทำแบบนี้แบบนี้สิทำไม่ได้หรอกครับเพราะทุกคนคือถ้ามีคนมาบงการเราเราก็ไม่ชอบถูกปะเขาก็จะบอกว่าเอางั้นเธอทำไมไม่แก้บ้างเนี่ยกลายเป็นว่าตีกันตายสุดท้ายก็คือ คบกันไม่ได้อยู่ดีเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยต้องแก้ที่ตัวเองให้ได้ก่อนถ้าอยากมีความรักที่ดีต้องแก้ที่ตัวเองนะครับประมาณนี้โอเคจบนะครับดาวมฤตยูบ้างดาวมฤตยูเนี่ยเล็งรักเนี่ยเป็นพินทุบาทร้ายมาก จากเป็นจากตายนะครับบางคนถึงจากตายเลยนะแต่ส่วนมากจากเป็นมากกว่านะครับโอเคทีนี้เรามาดูอีก เกณฑ์ เกณฑ์ราศีลัคนาเนี่ยเกณฑ์ลัคนาไม่ใช่เกณฑ์ราศีเกณฑ์ราศีไม่มีนะครับเกณฑ์ลัคนาเนี่ย ก็จะได้รับกรรมคนคอมด้วยองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์แล้วมาดูองค์เกณฑ์ก่อนองค์เกณฑ์คือดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ถ้ากลุ่มลัคนาคนนั้นรอดนะครับ ถึงดาวเสาร์กลุ่มรักจะหลายแต่ว่ามันได้องค์เกณฑ์ก็คือดีหมายความว่าอะไรครับดาวเสาร์จะให้คุณมั่นคงเป็นปึกแผ่นบางคนบอกว่าโอ้ดาวเสาร์กลุ่มรักมันก็ได้มั่นคงเป็นปึกแผ่นอยู่แล้วนี่ไม่ใช่ครับมันจะลดทอนความร้ายลงด้วยอ่าเพราะได้ตำแหน่งจำไว้ว่าดวงดาวเนี่ยถ้าได้ตำแหน่งใดๆก็ตามไม่ว่าองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์หรือได้ตำแหน่งเกษตรอุด แล้วก็ มหาจักรราชาโชคอันนี้ดีหมดยกเว้นเป็นประเป็นนิดไม่ดีนะครับประมาณนี้นะดังนั้นเนี่ยก็คือแก้ดาวเสาร์ได้นะครับทีนี้ เพราะอะไรครับดาวเสาร์มาจากมรณะนะอย่าลืมเห็นไหมครับดาวเสาร์มาจากมรณะมากลุ่มตัวนะถ้าเป็นราศีมันไม่ได้เลยไม่ดีเลยเป็นคนขี้โรคนะครับเป็นคนเจ็บออดออดแอดนะครับประมาณนี้แต่ถ้ามีดาวดีอยู่ดาวดาวคู่มิตรเช่นดาวราหูเนี่ยก็แปลว่าคุณจะได้มรดกนะครับอ่า ประมาณนี้มันได้ยากมากเพราะว่าราศีไม่มีการคุ้มครองอย่างที่บอกแต่ถ้าองค์เกณฑ์คุณอาจจะได้มรดกก็ได้เลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลดความร้ายของมรณะลงแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นแบบภูมิแพ้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเล็กๆน้อยๆไปไม่ได้รุนแรงประมาณนี้ทีนี้เอ่อเรามาดูต่อคือดาว ราหูนะครับดาวราหูอ่ะอยู่ที่ตรงเนี้ย นะครับอ่าไม่ใช่สิขออภัย ดาวดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสบดีตรงนี้ก็คือเป็นประแต่ก็รับการยกเว้น ดาวอาทิตย์นะครับได้ราชาโชคได้สองตำแหน่งไปเลยใครได้ดาวอาทิตย์อยู่ที่นี่คือคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยได้ราชาโชคตัวเดียวแต่ถ้าใครเกิดลัคนาได้ทั้งราชาโชคแล้วก็ได้ทั้ง องค์เกณฑ์ด้วยต่อไปเรามาดูอุดมเกณฑ์บ้างหมดแล้วนะครับมาดูองค์อุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยจะอยู่ในราศีสหชะ ก็คือจะไปนะสหชะลาภะได้ด้วยและปัตตนินะครับใครมีดาวอาทิตย์นะครับอ่าไม่ใช่อาทิตย์ไม่ได้แล้วเสาร์ไม่ได้แล้วต่อไปเรามาดูพุธพฤหัสศุกร์จำไว้ว่าเรียงเรียงตามวันเลยพุธพฤหัสศุกร์ได้อุดมเกณฑ์นะครับดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้มันได้สองตำแหน่งก็คือ อุดมเกณฑ์และรวมถึงปฐมเกณฑ์ด้วยปฐมเกณฑ์แปลว่าเนื้อหอมนะครับอุดมเกณฑ์แปลว่ามากมีมีกินมีใช้แต่ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้รวยนะครับอ่าได้เหมือนกันนะดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ได้สองตำแหน่งดาวพุธกับดาวพฤหัสได้แค่ตำแหน่งเดียวแต่ใครได้ดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งพันธุได้ปฐมเกณฑ์อ่านะครับแต่ได้ตำแหน่งเดียวเท่านั้นโอเคทีนี้เรามาดู <coughs> ขอไปครับเราไปดูต่อนะครับใครที่มีดาวพุธพฤหัสศุกร์อยู่ที่ปัตตานีได้อุดมเกณฑ์อีกนะครับเพราะเป็นประดาวพุธเป็นประแต่ได้รับการยกเว้นเป็น อุดมเกณฑ์นะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเกษตรและได้ อุดมเกณฑ์ด้วยอ่าได้สองตำแหน่งอีกแล้วนะครับใครที่ได้ดาวศุกร์เป็นมหาจักรแล้วก็ได้ดาว อ่าเป็นมหาจักรหนึ่งแล้วก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยหนึ่งโอเคไหมได้สองตำแหน่งเหมือนกันนะครับประมาณนี้แต่ดาวพุธเนี่ยจะเสียคือคือมีดีมีเสียเพราะเป็นเป็นประด้วยนะครับแต่มันก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ โอเคหมายถึงว่าถ้ามีก็ต้องให้ลูกให้หลานอย่างเงี้ยครับแต่เองก็คือมีชั่วคราวนะครับ พอจากโลกนี้ไปลูกหลานก็ได้แทนนะครับประมาณนี้อืม โอเคตามจริงมันหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะให้อีกนิดนึงนะครับคือใครมีดาวในเรือนสหชะ บอกไปหรือยัง พูดหลายราศีงงใครมีเรือนสหชะมีดาวนะมีดาวในเรือนสหชะมีดาวในเรือน ปุตตะ มีดาวในเรือนสุภะอ่ะไม่ใช่กัมมะ แล้วก็ เอาใหม่เอาใหม่ขออภัย สหชะปุตตะสุภะแล้วก็ลาภะเนาะสี่ราศีนี้นะครับจะเป็นราศีที่เล็งกันนะครับลาภะเล็งปุตตะสุภะเล็งเล็งสหชะแปลว่าดาวดีลดทอนความดีลงดาวร้ายลดทอนความร้ายลงเนาะเป็น safe zone นะต่อไปเกณฑ์ของลัคนาจะมีอีกเกณฑ์หนึ่งนะครับก็คือ กัมมะแล้วก็พันธุถ้าเป็นราศีจะเบียนกับดาวอาทิตย์อืมมีดีมีเสียแต่คือเขาเรียกว่าครึ่งครึ่งกลางๆเป็นทุกขลาภแต่ใครที่เป็นลัคนาจะดีหมดไม่มีเสียเพราะว่าดาว ดาวมันถึงกันก็ถือว่าเจ้าชะตาจะได้ความมั่นคงและก็การงานเนี่ยได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อ่านะครับก็กลายเป็นว่ามันก็มีข้อดีอยู่ตรงนี้แต่ ราศีจะต้องมีการเบียนกันด้วยคือหมายถึงว่าผู้ใหญ่มองเห็นแต่ก็ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นนี่นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะก็คือมีดีแล้วก็มีเสียด้วย สำหรับคนเกิดราศีเกิดเนาะประมาณนี้ครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ